โอเคนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนแก้นะครับสำหรับคนที่ ขึ้นแบบนี้นะครับ enable to connect to the remote นะครับ server นะครับ ก็ สำหรับคนที่ขึ้นแบบนี้นะ เวลาเราเข้า launcher พี ซี นะครับผม โอเค ก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีแก้นะ เห็นไหมขึ้นแบบนี้ให้เรากดตกลงไปนะครับ อ่า อ่ากดตกลงแล้วก็ปิด launcher ไปนะครับ เพราะว่ารออย่างนี้รอทั้งชาติก็ไม่ไม่เข้าไม่ได้ โอเคนะครับ ก็ วิธีแก้ ไม่ยากนะครับ ก็ ผมจะเปิด อ่ะ แล้วก็มันมันจะบล็อกหมดเลยนะครับ คือมันจะบล็อก ให้เราเข้าเว็บไซต์ไม่ได้นะครับ อ่ะ นี่นะ เราจะเข้าเว็บไซต์ไม่ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นประมาณนี้นะ นะครับ วิธีแก้ แก้ยังไงครับ ก็ให้เราเข้า Discord มานะครับ เราจะเห็นอยู่ห้องนึงนะ ก็คือห้องวิธีแก้ไขปัญหา เห็นไหมครับ ผมจะลงวิธีแก้ไขปัญหาให้แล้ว ก็ให้ทุกท่านทำตามนี้เลยนะ เห็นไหม คนที่เข้าไม่ได้แบบนี้นะ แล้วให้เราทำตามอย่างนี้นะ ก็คือให้เราไปที่ ไดรฟ์ C หรือว่าไดรฟ์ที่มันเก็บไฟล์ Windows เนี่ยครับ เก็บไฟล์ Windows ที่มันรันของคอมเรานะ ปกติของทุกคนน่าจะอยู่ตรงไดรฟ์ C นะครับ ของทุกเครื่องนั่นแหละน่าจะอยู่ไดรฟ์ C นะครับ ก็เราเข้ามาตามนี้เลยนะ เห็นไหมครับ มันจะตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ก็คือของผมมันอยู่ไดรฟ์ F นะครับ เพราะว่าผมติดตั้งไว้ในไดรฟ์ F นะ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ผมมีสองลูก โอเค ก็เข้าไปที่ Windows นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมเราก็ตามนี้เลยนะ แต่ ของผมมันเป็นไดรฟ์ F นะ เราก็ของทุกคนน่าจะเป็นไดรฟ์ C ก็ให้เรากดเข้าไปเลย ไดรฟ์ C นะครับ แล้วก็ Windows นะ แล้วมันเขียนว่า System สามสิบสอง นะ ก็ให้เราเลื่อนหา System สามสิบสอง นะครับ เมื่อเจอนะครับ เห็นไหมต่อไปก็จะเป็น Driver นะครับ ก็ให้เราหานะ นี่นะครับ Driver S นี่นะ เห็นไหมครับ ก็ถึงตรงนี้ปุ๊บ อี ที ซี นะครับ อ่าเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้ว แล้วเขาบอกให้ทำยังไงต่อ เมื่อเข้าแล้ว ให้เราทำการลบไฟล์ host ทิ้ง และลองเข้าเว็บใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลบทิ้งเลยนะ อ่ะ ดำเนินต่อนะครับ อ่ะ โอเค ลบทิ้งแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าเว็บดูนะว่าเข้าได้ไหม ปึ๊บ คือเข้าได้นะครับ คือเข้าได้แล้วนะ เว็บไซต์ก็คือเข้าได้ปกติ ทีนี้เราลองไปเข้า Launcher ดูนะ อันนี้ก็ไปที่เก็บตัวเกมเราเลยนะครับ ก็ให้เราเปิด Launcher นะ เห็นไหมครับ ก็จะเข้าได้ปกติแล้ว อันนี้ก็ผู้เล่นออนไลน์ หกสิบห้า คนนะ แล้วก็ตอนนี้เวลาก็ ห้าทุ่มกว่านะครับ ก็สามารถคลิกได้นะ เห็นไหมครับ ก็จะมาสามารถคลิกแบบ ลิงก์ อ่า ผู้สนับสนุนหรือว่านี่นะ ลิงก์ เพจผมหรือว่าอะไรต่างๆ ลิงก์ Discord แล้วก็ Facebook แล้วก็เว็บไซต์อะไรต่างๆ ก็เปิดได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีแก้ไข ก็คือเข้าได้ปกติแล้ว ให้เรากดปุ่ม Play ดูนะ อ่ะ ถ้าเข้าไม่ได้ยังไงก็ อ่า ติดต่อแอดมินนะครับ ใน Discord แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่ามันเป็นยังไง มันเข้าไม่ได้ยังไง ปัญหาเป็นยังไง ก็ให้เราคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวผมไปตอบนะครับ นี่นะ เราก็เข้าได้ปกติแล้วนะครับ ก็ให้เราล็อกอินนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมีรหัสก็สมัครตัวละครนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหม โอเค นี่นะ ก็ถามว่าตั้งชื่อยังไงนะครับ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อก็ไม่ยากนะครับ ตั้งชื่อในก่อนเราเข้าเกมนะ เราเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ ตรงนี้คือตัวที่ตั้งชื่อนะครับ เห็นไหม อ่า ให้เราตั้งชื่อแล้วกดปุ่ม play นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับการวิธีแก้ปัญหาเข้าเว็บไม่ได้ โดนบล็อกอะไรต่างๆ โอเคครับ ก็ไว้เจอกันในประเทศนะครับ ถือหรือถ้ามีปัญหาก็ติดต่อทาง Discord แล้วก็หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ